เป็นอะไรกัน ครูเป็นครู ที่เป็นเรือจ้างพาทุกคนสู่เป้าหมายและจุดหมายและมีงานการที่ดี แต่
เฮ้ย เฮ้ย
ครูเจ๊ครูเจ๊ครูหายใจค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเจ๊ เจ๊ครูครับ
ใช่ค่ะครูครับ ครูเป็นอะไรคะครู
เป็นอะไรนะคะ
พวกหนูขอโทษนะคะครูครับครู ครูขา ถ้าหนูสามารถทำอะไรให้ครูได้ เพื่อเป็นการตอบแทน ครูบอกหนูเลยค่ะ
จริงเหรอ โอ๊ยโอ๊ยมันหายใจไม่ออก
ครูอยากได้อะไรครูบอกพวกหนูเลยค่ะ
สัญญา สัญญา
สัญญาครับ
สัญญาช่วย
สอบ สอบ
สอบ บัตร บัตร
บัตร บัตร เครดิต บัตรเครดิต บัตร
บัตรประกัน
บัตรคอนเสิร์ต แบ็ค
แบ็คเฮด แบ็คเฮด
ครูชอบพี่ปู ครูชอบพี่ปู